หืม อ้าว หลังแรกครับ พอดีเลยหนึ่งตัว โอ้หลังแรกก็มาแล้วมึง โอ้ ไซเล็ก ไปดูหลังที่สอง ลกชิบหายยาคณะ ฮะ หลังที่สอง ไหน เอาก็ไปปล่อยกูพอดีแหละเอาไปเลี้ยงนะ เอาไป ดีแล้วสองตัว ดูหลังต่อไป
โอ้น้ำแห้งแล้ว
หลังที่สาม เฮ้ยน้ำแห้งก็เข้าถ้ามันมีตัว ฟาว หลังที่สามไม่มี มีไหมหลังที่สี่ ฮะ
มีแต่ตัวเล็กว่ะ
หลังที่สี่โอ้ แม่มันไม่มี ลงไปเหรอ ผลงาน ว้าวเอาแล้วปูมันหายไปไหนโอ้ยปูมันน้อยเกิน ไป เหมือนดักนะเว้ย นี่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  มีตัวไหม โอ้อ้าวอีกหนึ่ง หลัง ที่หกใช่ไหมเนี่ย ไอ้มาตรฐานเนี่ยซะ อีกสามหลัง โอ้ ไม่มีหลังที่เจ็ด ฟาวไปครับหลังที่เจ็ด สองหลังสุดท้าย เออ เฮ้ย น้อย หลังที่แปด ไม่มี หลังที่เก้าอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาเห็นปูนออกมานี่หมดแล้ว
ถ้าปูมันลอยออกข้างมันดูดได้ไง ไม่มี สองหลังสุดท้ายไม่มี
แถวนี้ไม่มี